โดนเหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กล้องเดียวเที่ยวได้ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญครับกับพี่โทนี่
สวัสดีครับ ครับผม
Custom Bike Design ครับเรามางานที่เชียงใหม่
ครับผม ใช่
จากงาน Yamaha XSR
หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้าคราวนี้ด้วยความหน้าด้านของทีมเรา
ใช่ครับผม ถูกต้อง
ก็ยกกูจะมาเชียงใหม่
<laughs> ใช่ใจใจใจผมนี่อยู่ที่นี่อยู่แล้วไงเออ
ครับ ก็ยกหาลูกพี่เลยพี่ครับผมจะมาเชียงใหม่
ใช่ ผมจะนอนไหนดี
เออนอนไหนดีเหมือนเรารู้ว่าเขาทำโฮสเทลอ่ะ
<laughs> มันมันทุกอย่างเซ็ตมาเพื่อเรา
เออแล้วมาพวกเราอ่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
แนะนำหน่อยครับพี่ชื่อ
ครับ
ครับ
อะไรยังไง
ชื่อซีครับชื่อจริงวงวัดในมัสวรรค์ครับนะ
ครับผม
นี่
ฮะครับก็มาทำโฮสเทลอยู่ที่นี่เนาะชื่อ Two Girls and the Pig
ชื่อ อ่าเดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่อ่าไอ้ข้างล่างให้เออขึ้นให้ว่าใคร
อืม ขึ้นให้อ่า
อ่า Two Girls and the Pig
จะตาม มา
ครับ
ทำไมถึงมาที่นี่อ่ะพี่
จริงๆตอน
ต้องเออนึกมือต้องแนะนำก่อนว่าพี่เขาอยู่สาย
อ่า
extreme เว้ยเขาอยู่สาย
อ๋อ
camping ที่กรุงเทพเออสายงานเขาเมื่อก่อนนะนะแล้วตอนนี้ก็
อ๋อ ครับครับครับ
เอาต่อ
อยู่ๆก็ อยู่ๆก็มาเงียบเหงา
ใช่
spoil งอยงอย
มาเงาเงา
อยู่ๆก็แบกมานี่
งอยเออ
อยู่คนเดียว
เลย
มาเงาเงาอยู่คนเดียว
เออ เออ
ฮะ
ยังไงกันพี่นี่เลย
จริงๆที่คุยไว้คือตอนแรกแบบเหมือนเอ้ยตึกหน้าเราเปิดเป็นร้านกาแฟอะไรอย่างงี้นะชั้นสองเป็นแบบ
อ่า ครับ
work co-space อะไรเงี้ยนะพอมาที่นี่แบบเฮ้ยแม่งใช่หมดเลย
ครับ
มันเหมือนเนี่ยเหมือนเหมือนเราสองคนอ่ะ
เหมือนเซ็ตไว้เลย
มันคือ custom ไง
อ่า
อ่า
คือเดินเข้ามามันคือการ custom ของตัวตึกที่มันทำให้เป็นโฮสเทล
ใช่ ใช่
อ่า
แล้วมันลงตัวตรงที่นี่มีกี่ชั้นนะพี่
มีสี่ชั้นฮะ
สี่ชั้น
สี่ชั้นแปดห้อง
แปดแปดห้องครับสี่ชั้นหมดคือมีแปดห้อง
ใช่
ใช่ทั้งหมดมีแปดห้องแต่รองรับ
คือคือผมยังคิดอยู่เลยเฮ้ยโหมันแปดห้องได้เลยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออ
อ่าแปด
แล้วมันกี่คนน่ะ
แปดห้องก็ถ้าเป็นห้องมันจะมีห้องซิงเกิลนอนคนเดียวเนี่ยสาม
อ๋อ
อ๋อนอนห้องนอนคนเดียวไอ้ที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้คือห้อง
อ๋อมีห้องคนเดียวสาม
อ่าใช่ใช่ห้องเล็กๆนอนคนเดียว
เล็กๆนะนอนคนเดียวอ๋อมีสามห้อง
ใช่แล้วก็จะมีเป็น
อืม
double ก็คือนอนสอง
double
ก็คือสองคนสองห้อง
คนเนี่ยสองห้อง
อ่าสองห้อง
อ่าแล้วก็เป็น family
ก็คือ
อ๋อ
สาม
สาม
สามคน
คน สามหรือสี่คน
อ่า อ่ายัง
อ่า
อย่างห้องที่นอนนะอันนั้นสามารถเพิ่มได้เตียงหนึ่งก็เป็นสี่คนได้
พอได้ครับ เอาได้ถ้าเกิดมา
อ่า
family ก็สามารถทำได้
ใช่สามสามสี่สามสามเก้า
ครับ
สามสี่สิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกคน
พี่อะไรอยู่ข้างบนนะพี่พี่มองอะไร
ฮะพัดลมมองพัดลม
<laughs> พี่มองอะไรพี่
พี่เขากำลังอะไรอยู่
นั่งเล่นตัวเลขนั่งเล่นตัวเลขนั่งเล่นตัวเลข
เออพี่ ผมก็มองพี่พี่ก็มองอะไรวะ
คุยกับองค์อยู่
อ๋อ
เออคุยองอยู่เออคุยองอยู่
ต้องอย่างนี้
เออต้องอย่างนี้โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ
คุยกับองค์อยู่
เออ
แล้วแล้วประเด็นคือที่ชอบคือ เราธุรกิจ hotel มาเป็นธุรกิจที่ไม่ได้นับเป็นห้องเว้ย
ใช่ครับ
นับเป็นหัวใช่ไหม
อ่า นับเป็นหัว
เออคือ
ก็คืออย่างถ้านอนสี่คนก็สามสี่สิบสอง
เออ ก็
ครับ
ก็
ห้องคือเราไปโอ้โหห้องละพันสองแพงว่ะไม่ใช่เขาเขาคิดเขาคิดว่าหัวละ
เออแต่ตอนนั้นสี่
อ่า
สี่ร้อย
ใช่แล้วที่สำคัญนี่คือเรารวมอาหารเช้าด้วยใช่ไหมพี่
มีอาหารเช้า
เอา
อ๋
ให้ด้วย
รวมด้วยใช่ป่ะพี่
รวม
อ
อ๋อเจ๋งว่ะสี่ร้อยนี่รวมอาหารเช้าด้วยเหรอ
รวมอาหารเช้าให้ รวมอาหารเช้าน้ำก็
เฉ
มีบริการในตู้ก็หยิบคนละขวด
แล้วคือคือที่จะบอกนี่คือแบบห้องนี้ไม่ธรรมดานะพี่เข้าไปข้างในคือแบบ
เออ เออโทนี่อ่ะโทนี่โทนี่โทนี่มาจากกรุงเทพเลย
เฮ้ยมันมัน มัน คือผมมาเสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันน่านอนจริงพี่คือมันน่านอนอย่าง
อืม
feel ผมอะ feel คนใช้มอไซค์คนไลฟ์สไตล์แบบ custom อยู่แล้วนะที่ออกแบบมอไซค์อย่างนี้นะแล้วมาเจอห้องแบบเนี้ยปุ๊บเฮ้ย
เออ เออ
มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าอยากนอนเหมือนผมอะขับรถแล้วอยากขี่อะแต่นี่ปุ๊บเจออยากนอนแล้วแบบห้องแบบไม่
เออ เออ คือมันดูสบายมันดูเรียบง่ายนะแต่มันดูสบายแล้วมันดูแบบ
ใช่ คือเหมือนอารมณ์เราหนีความวุ่นวายมาพี่แล้วมาเจอแบบเฮ้ยห้องแม่งโล่งแล้วสบายตาไง
เออเออเออ นั่งนั่งพิมพ์งานโน้ตบุ๊กอะไรจบเลย
หรือจริงๆอีกอย่างเขาไม่เรียกโฮสเทลนะเขาเรียกเป็นโพสเทล
ครับ
โพส
ใช่
มันเป็นโพส
คือเป็น private room
อื
private room
ม
ใช่
อ๋อเหรอ
เหมือนอย่างถ้าโฮสเทลปกติเขาจะเป็นบางที่เป็นโดมเนาะนอนรวมสามสี่คนอะไรเงี้ย
ครับ อ๋
ใช่โฮสเทล
แต่ของเราแบบสมมุติถ้ามาคนเดียวอาจจะไปนอนรวมกับชาวบ้านอะไรเงี้ยแต่
อ ครับ
อ่ะถ้าโฮสเทลใช่ไหม
ของเราที่ ใช่ถ้าโฮสเทล
ที่กรุงเทพอะมันมีหลายที่มากเพราะผมเคยเคยเคยทำกล้องเดียวเที่ยวได้ไปโฮสเทล
อ่า อ่า
อ่าฮะ
อ่า
ตะเวนตะเวนไป
นี่นี่ครับอันนี้เห็นเห็นเห็นใช่ไหม
แต่ของเราจะเรียกจริงก็เป็นโฮสเทล
เห็นใช่ไหมเห็นตอนเขา
ฮะ
เห็นเห็นเห็น
ดิฟใช่ไหม
อ่า
นี่ฮะตื่นเช้ามามีกาแฟดริปให้ด้วย
ใช่
วันนี้กาแฟ drip เหรอฮะ
กาแฟ drip ครับ จริงๆที่เนี่ยลูกค้านะแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิง
อ๋อ
คนเดียวมาเที่ยว
แม่ถูกทางนะ
นี่ไง ผมว่าผมผมว่ามั่นใจพี่ลูกพี่ผมที่สุดเลยว่าลูกพี่ผมว่าเลือกไม่ผิด
ถูกทางถูกทาง จริงๆเพราะว่า
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เพราะว่าเขารู้สึกพอเขามาครั้งแรกแล้วเขาก็มาครั้งที่สองที่สามเขาเขารู้สึกปลอดภัยฮะ
อืม
อืม
อืมผมชอบตรงประตู
ใช่
คือประตูเป็น
ครับ
จะเราจะปิดล็อกตลอด
ใช่
ครับไม่ได้เปิดทิ้งไว้ถ้าคือใครไม่มีคีย์การ์ดเข้าก็เข้าไม่ได้
ครับ อ่า เพราะเมื่อกี้ผมออกไปเอาของใช่ไหมผมไม่ผมไม่เดินเดินวนเดินวนเป็นเจ้าที่เลยเดินวน
เออ ก็ยังบอกเอาดูดิเอาไม่ได้ เออ กูจะเข้ากูจะเข้า
เมื่อไหร่วะเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะคือต้องบอกว่าส่วนตัวมากครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยพื้นที่คือความรักษาอ่าการรักษาความ
ใครจะลงมาวะ ปลอดภัยแน่นอน
อ่า
ปลอดภัยนี่ดีมากนะครับ
แล้วเหมือนบางทีคนที่มาเป็นกรุ๊ปอะสามคนอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ถามนะไม่มีห้องน้ำในตัวเหรือ
ครับ
อืม
พี่อะไรเงี้ยนะแต่จริงๆอะเราบอกมาสามคนอะห้องน้ำรวมอะดีกว่า
ครับ ครับ
ออกมา
อืม
คือคุณไม่ต้องไปแย่งกัน
อ่าฮะอ่าใช่ใช่ใช่
คือถ้ามาคุณไปห้องเดียวมีห้องน้ำในตัวก็รอกันไปเถอะสามคน
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับครับ
ใช่ไหมกว่าจะได้แต่จริงๆอันเนี้ยเราก็สามารถแยกกันเข้าได้
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ครับ
นะ
อืมอืม
จริงๆเมื่อกี้ห้องน้ำมีสองชั้นเลยถูกต้องไหมพี่
มีสองชั้น
ใช่ชั้นละห้าหกห้องเลยนะถูกไหม
ก็จริงๆเราจะแยกว่า อ่าก็เป็นห้องสุขาสาม
ห้อง อ่าสามห้องอาบน้ำ
อ๋อห้องน้ำ
อาบน้ำสาม
สาม
สาม
ครับใช่
สองบนเอ่อชั้นบนชั้นล่างก็ประมาณหกห้อง
ชั้นบนข้างล่างใช่หกห้องทั้งหมดอ่า
สะดวกสบายเหมือนกันนะ
พี่มีอะไรอยากจะฝาก
ใช่ แล้วที่นี่ส่วนใหญ่แบบว่าลูกค้าที่มาเที่ยวโฮสเทลเขาจะรู้อ่ะถามว่าเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยนะ
อ่าเมื่อกี้ผมพี่พี่ถูเองเลยทำเองกับมือ
ทำเอง
ใช่เฮ้ย
มนุษย์หมีมนุษย์หมี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนผมลงมาเฮ้ยผมลงมาเว้ยพี่อันนี้อันนี้เอ่อขอขออนุญาตนะฮะอาจจะแบบลงมาผมก็ตกใจเว้ยขอโทษเว้ยเฮ้ย
ฮะ
ไอ้ที่นี่เพราะว่าเป็นผู้ชายด้วยเหรอวะเนี่ย คือเดินไม่ใช่คือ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 กำลังงงเงียไงเดินลงมา
นะ
ไม่ไม่เรื่องของเรื่องตอนเนี้ยงบ
ก็ มันคือมันคือคอนเซปต์พ่อบ้านผู้ชาย
ไม่
และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิงมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหม
อ่ะ
อ๋อไม่ที่สำคัญนะผมเดินลงมาแล้วผมงงนะพี่ว่าเฮ้ยเมื่อเช้านี้ใช่คนเดียวกันที่กูบัดเดียว
นิดนึง
มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆครับที่จะมาเที่ยวนี้เลย
อ่าก็ฝากโฮสเทลอะครับนิมมานอ่าชื่อทูเกลสันพิกเข้าไปในเพจก็ได้ฮะเว็บไซต์ไอ้เฟซบุ๊กเนาะ
ครับ อยู่ที่ไหนพี่ อ่ะครับผม อ่าฮะ
อยู่ซอยข้างบนอยู่ซอยนิมมานเท่าไหร่
ทูเกลสันพิกอยู่ซอยสิบห้า
สิบห้า
เข้ามาสุดซอยเลยจะเห็นรูปปั้นหม
สุดซอย อ่
อ๋
าแลบ
า
อ
ลิ้นอยู่ข้างหน้า
ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็ตรงมาก็เจอเลย
ใช่ใช่
อ่า
เจอเลย
ครับ ก็ถามว่าบางทีคนถามว่าที่เที่ยวใกล้ๆก็มีร้านข้างๆเนี่ยดัง
อ่า
ครับใช่
อยู่ ร้านดังเลยใครมาต้องเช็คอิน
บอกว่ากระแสคนเนี่ยแบกเป้เที่ยวหรือตั้งแคมป์เนี่ยกำลังมาแรงมาก
เออ
ใช่ครับ
ก็จริงๆก็อีกหน่อยอีกหน่อยจะแบบว่าเหมือนมากันสามคนเนี่ยคุณเย็นๆคุณอยากได้ activity เราพาคุณไป
อ่า
อืม
อ่าได้ได้ได้เมื่อกี้คุยกับพี่เบื้องต้นด้วยเขาบอกว่าจะมีแบบเหมือนจะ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 ทำ
อ่า อ่า
หลังจากนี้คือหมายถึงว่าจะพาเที่ยวตั้งแคมป์ใกล้ๆอะไรอย่างนี้
อืม
อะไรอย่างนี้แบบไปบาร์บีคิว
เห็นพี่พี่ลองเล่า อ่า
ตรงแบบมันจะมีใกล้ๆมันเป็นใช่เป็นกรุ๊ปอะไรเงี้ยฮะแล้วแต่เราจัดให้ได้หรือแบบมาคนเดียวเราก็
เป็นกรุ๊ปใช่ไหมพี่เป็นกรุ๊ปอ่า
คุยกันเนาะ
เอาไป
ครับ
พอได้รู้จักกันแล้วเอาไปเที่ยวด้วยกันก็ได้พาไป
ได้
ครับ
อ่า
โอเคกล้องเดียวเที่ยวได้เรา
ครับ
move ก่อน
ได้ครับ
อ่า
คุยกันพอสังเขปเดี๋ยวคุยกันนานแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ไปไหนต่อ
มีแต่ผู้ชายสามคน
นี่ไงลูกค้ามาแล้วเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหม
ลูกค้ามาแล้วอุ้ยน่ารักด้วย
ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้าร้านข้าง
อ๋อ
ว้าย
ๆเราอาศัยดูลูกค้าร้านข้าง
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เออสวัสดีครับ
ๆครับผม
มากครับขอบคุณมาก
พี่
ครับทาน
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
กาแฟด้วยกาแฟ
ครับสวัสดีครับ
อ่า โอเค
จริง
ห้องเดี่ยว private room ครับผมใช่ก็สำหรับซิงเกิลนะ